โอเค
ทำอะไร
มันจะไปโหมด Animal
เนี่ย
Animal
เรื่องอันนี้หมอ
ไม่เป็นไร
Just like animals
ไม่อย่ามามอง
animals like animals animals
ไอ้ที่มันแปลว่าอะไรวะตัวเนี้ยหาแป๊บนึงพี่
เอา
หาแป๊บด้วย มึงมึงหาก่อน มึงหาก่อนก่อน
โอเค ใช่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 
กดกดเถอะ
ใช่ใช่
วันหลังอะ
สีนี้เนี่ย
แม่งเอ้ยคะแนนลดไปแล้ว
แป๊บนึง
มันตั้งใจไม่ให้เราได้คะแนนเบส
หก
อะไรอะ
ฮะ เซนทอร์เหรอ
เนี่ย
เสร็จเลย
เออ
อะไรวะ
อ่า
ตัวอะไรวะ
โอ้
โอเค
อันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่ม
เออคิดเหมือนกันว่าไก่อะไรอ่ะ อ่า
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ด้วงอ่ะอะไรคืออะไรอ่ะ
อย่ายิงหนัก
เออ ใช่เหรอ
ยิงยิงว่ายิงหนัก
ด้วงเหรอมั้งใช่ไหม
เออ
คอนเทนต์จัดเลยฟิว
U
เออ
ว่าเนี่ยคอนเทนต์คอนเทนต์
คิว
เฮ้ยมันชัดมากเลยนะเว้ย มันชัดเลย
อะไร
เออ
H U R C E U อ่ะ ไม่ใช่ เขียนไงวะ ไม่น่าใช่อะ
มันมันคือด้วงปะเนี่ยกูถามก่อน
มันคือด้วงจริงๆเหรอไม่ใช่
ด้วง ด้วง ด้วง
อีแรงหรือเปล่าอีแรง
ไม่ใช่อ๋อ
เออช้างเหรอ
เต่าเหรอ ไม่ใช่เหี้ยอะไรวะ
เยอะว่าไงวะ มันชัดแล้วนะพี่
ด้วง ตุ๊กแกไอ้เหี้ยไก่งวง
เตอร์กี้ไก่งวง โอ้โห
ไก่ งู
แต่แล้วมี
ข่วย
ไก่
งวงไง
เอ้ย
ไก่งู
โอ้โห ยิ่งว่ายิ่งยิ่งงงอ่ะ
เป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เตอร์กี้ ไก่งวง
ก็เมื่อกี้ไงมีงวงไงเห็นไหมเทาเมื่อกี้เป็นงวง
โอ้โหแม่งเอ้ย้
ข่วยเอ ยวาด
จินตนาการมันลึกล้ำเกินเลย
ใครดูเป็นใครดูเป็นงวงบ้างอะ
ตามไม่ทันจริงๆว่ะ
อันนี้คือสีขาวนะ
ขาวเหรอ
ไว้เหรอ
อ๋อ เออ
นะ
โอ้โห
คนภาษาอังกฤษว่าไงวะ
เออ
นั่นดี
ผมไปห้องน้ำแป๊บนึง
ทำไมอ่ะไม่รู้เลยเหรอ่
เย
เดี๋ยวรู้ได้ไง
โอ้ตัวนี้ผมชอบผมรู้จัก
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
ไปบอกมันสีขาวอ่ะ
ถูกแล้วเจนนี่ฟิตเจนนี่ฟิต J E J E L L F I S H
มึงเฉลยมึงไปเฉลยทรายซะด้วยอ่ะ
L Y เออ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันพิมพ์ไม่ทันไง เขาเพิ่งมารู้ว่าตอนแรกเขานึกว่าเป็น yellow fish yellow fish
Yellow fish ด้วย
เออ
บัต
ว่าอยู่มา
yellowfin หรือเปล่า
yellow fin เลย
เออ
พี่เบนไม่อยู่นะ
มาติโร
ทำไงได้ก็มันไม่อยู่เอง
ใครมันจะไปรู้ตั้งแต่คำแรกอะร้อยคะแนน
อะไรวะเนี่ยสีชมพูด้วยเหรอสัตว์ตัวเนี้ย
ปีชมพู
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เหรอเออเออเออ
ไม่ใช่กระต่าย อ๋อ
มันไม่ใช่กระต่ายยังไงวะกูถามจริงเหอะ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอีกชื่อหนึ่งอะจำไม่ได้ว่ะ
ฮะมันมีชื่อหนึ่งด้วยเหรอ
กระต่ายนะ
เขาเรียกอะไรนะอะไรวะเฮด
อ๋อ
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 แม่งเลย
ไปแล้วกูเอ้ยมาด้วยไว้เว้ยไกลกว่า
กูก็นึกว่า กูก็นึกว่าอีกอีกชื่อหนึ่ง
พี่เดียวจะถูกแล้ว
เอ้ยมัน มันพิมพ์ยังไงวะ
ไม่มีอี
อีไม่อีไม่มีอันนั้นมันบันเนแล้ว
วันนี่อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยว่าบอกว่าไม่มีอี
ถูกแล้วอันแรกถูกแล้วไม่มีอี
เมื่อกี้มันบันเน
บันนี่อ่ะพี่เดียว B U N N N Y
โอ้ยเหี้ยพิมพ์ผิดก็ตอนแรกพิมพ์แล้วมันก็ไม่ถูก
ก็มันถูกได้ไงเราเกินมาตัวหนึ่งอะ
อ๋อไอ้เหี้ยเลย
มันเป็นกระต่ายเหรอว่ามันบันนี่อีกความหมายหนึงอ่ะคืออะไรนะกระต่ายเหมือนกันเลยเหรอ
กระต่ายกระต่ายเหมือนกัน
ไอ้วันนี้เหมือนกันกระต่าย
สีส้มอีกแล้วเหรอชิคเก้นแน่เลย
ไม่ได้
อ๋อเฮ้ยถูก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 
เฮ้ย เฮ้ย
ได้กำลังพิมพ์เหมือนกัน
ถูก ไวกว่าไวกว่า
มันเร็วว่ะ
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยมันชัดอยู่
ชัดอยู่
โอ้โหพี่เจี้ยนโอ้โห
ไม่ใช่หรอ
กินลึกไป
มันใช้สีมันใช้สีผิด
ตระกูล <coughs> พี่อะพี่มันอยากหาสีแดง
อ๋อพี่เบียร์ใช้ใช้สีผิด
คือนกอะไรนะ
พี่อยากได้สีแดง
ตัวสีครีมอ่ะมันเป็นตัวสีครีม
ฮะ
จีนกอะไรขึ้นด้วยจีวะ
หานไง
อ๋อกูกูเห็น
ใช่ฮานฮาน
ปากแหลมนะด้วยกูก็นึกว่าไก่ดิไอ้เหี้ยนี่คือตัวอะไรอ่ะแป๊บนึงนะอ๋อโอเคตัวนี้
ฮาน
โอเครู้เหรอ
สี่
แปดพยางค์
เจ็ดเจ็ดพี่เจ็ดพยางค์
เฮ้ย
เออเจ็ดนี่วะ
เดี๋ยว elephant มันสีนี้เหรอ
มันใช้คำคำว่าพยางค์ไม่ได้ต้องเป็น
พิมพ์ไปก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมูเด้งไอ้สัตว์
ไม่ใช่ถ้าชิคเก้นอ่ะเดี๋ยวต้องรู้ดิวะ อะไรวะนะหมูเด้งก็เฮียละ
เฮ้ยพี่เบียร์จะถูก
อ่าไงวะ
ที
ตัวอะไรวะ
ที อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เฮียภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
เออภาษาอังกฤษคืออะไรวะเนี่ยรู้ละ
เดี๋ยววะ
เฮีย
ไก่ฟ้าไก่ฟ้าอะไร
โอ้ไม่รู้อ่ะไม่รู้ภาษาอังกฤษว่ะ นึกไม่ออกอ่ะ
ถูกวะ
ข้างหลัง star แน่นอนอ่ะ
อ๋อ รู้ละรู้ละ
ฮอตสตาร์แม่งเลยเฮีย
อุ้ยจะถูกแล้ว
คืออะไรมันคืออะไร รูปทรงมันเหมือนเลยเนี่ยใช่เลยแต่
เหรอไม่ใช่ lobster เหรอ
ใช่ rooster เหรอวะมันใช่เลยอะ rooster แหละ
พิมพ์ผิดคุณพิมพ์ผิด
ลูส
อ๋อ
รูท
เตอร์
rooster เหรอ
มันมันมันอ่านว่า root เหรอมันมัน
ลูสเตอร์
lost lost ดิ R O A S ดิ
ผมคิดเหมือนพี่เบียร์ว่ามันคือ rooster
มันไก่ชนเหรอหรือว่าอะไร
แต่ตัวผู้อะ
หรือว่าหรือว่ากูจำผิดวะ
มองมอง
อ๋อไก่ตัวผู้
ใช่ใช่กูก็รู้ว่ามันเป็น lobster แต่ว่า
มันเขียนอย่างนั้นจริงๆ R W O
เออ เออ แสดงว่ากูจำผิด
โอ้ไม่ได้คะแนนเลย
ผมแม่งไม่คุ้นอ่ะ ไม่ไม่เก่งหมวดนี้วะ
จะพบกับศิลปะกูได้เลย
โอ้เก้าพยางค์ด้วยฟิลด้วยนะประเด็นอ่ะ
ว่ายังเหมือน
ขยันขยันวาดชิบหาย
กูจำผิดเหรอวะ
อ่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ลูกน้ำ ลูกน้ำหรือเปล่าหรือกิ้งกือ ตะขาบไหม
เฮ้ย
กินปลาไหลไฟฟ้าแน่นอนแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไร
เฮ้ย
ไม่รู้เขียนไงอีอี เล็กอะไรสักอย่างอ่ะ
กูว่ากิ้งกือได้เลยแต่กูไม่รู้ศัพท์ภาษาอังกฤษ
ถูกทางกันแล้วแหละเหลือแค่เดาคำว่าให้ถูกอะ
ไอ้เหี้ย
ปรสิตเหรอ
ไม่ใช่พี่เบียร์ถ้าถ้านั่นมันต้องถูกมันต้องมีคำ E L E เล็ก
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยที่วาดหูคุยด้วยแหละประเด็นอ่ะ
เคยพูดกันไปแล้วอะ
แน่ โอ
เออ้
ย
แหละ
มันคือคำนั้นแหละ
เออมันคือคำนั้นแหละ
ผมว่าผมนึกไม่ออกอะไรเลยวะ
พี่เบียร์ก็จะไปคำนั้นอีก
มันไม่ใช่คำนั้นของมึงอ่ะ มันคือคำนั้นที่กูพูดไปแล้วอ่ะ
เออมันมีคนพูดไปแล้วอ่ะรวมๆมาแล้วน่ะ
ตัวอะไรวะ
กิ้งกือ
ถึงมันจะดูถึง
ภาษาอังกฤษไม่รู้อะ
ถึงมันจะดูยากคือแต่ที่อยู่ตรงลำตัวมันคือขา
ใช่
อืม
Centipede แปลว่าแปลว่าอะไรวะ
ตะขาบ
กิ้งกืออะตะขาบ
ครับ
อ๋อเหรอผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จักว่ะอันนี้เออ
ตะขาบ
Centipede centipede ชอบดูนี่
เจ็บ
spoil จับคนมาทำตะขาบ <laughs> เฮ้ยมาถึงก็ใกล้เหรอ
โอ้ โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> อยู่ก็ได้คะแนนโง่ๆ
ไอ้เหี้ยคะแนนโง่มากร้อยหนึ่งไอ้สัตว์
โคตรยังไม่ทันได้เห็นเลย
กูน่าจะรู้นะยิงไปแล้ว
สามคำที่เป็นสัตว์อะนะ
ใครใครเขียนวะใครวาดวะเมื่อกี้
ผมผม ยึกมารู้เลยเหรอ
เปล่ากูกูเดา
ยังไม่ทันไอ้นี่เลยยังไม่ทันยึกแรกเลยมั้งเนี่ย
กูมั่วกูมั่วมั่วไป
นอนวัดตู้เหรอคะ
เจ็ด
ทรายมึงไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยมึงไปหาแปลใช่ไหมเนี่ย
เจ็ด เจ็ด
อะไรอะ
ตัวอักษร
หก
อะไรวะ
ห้า
ฮะ
ไอ้นี่ดิกด้า
คิมเลยไม่เล่นแล้ว
ที่เหมือนที่เหมือนกันเลย ไม่ใช่ดิกด้าหรอกมันคือตัวนี้
หึ
อ๋อ
ดารุมะ
เออ
อ๋อ อ๋อ
ผีเจี้ยนก็เฮียแล้ว
มันเปลี่ยนยังไงวะกวินอ่ะ
โอ้ หน้ามันเป็นหน้า
ใครวาดวะ
เปล่าวะ
ไอ้ทราย
นายเหรอ
มันเขียนยังไงกวินอ่ะ
P E N G U I N
เราให้คะแนนเขาทำไมอ่ะ
เป็น
หลังจากที่เขาตอนได้เมื่อกี้เขายังไม่บอกเราเลยว่าคือตัวอะไร
ว่าชื่อ โอ้โหกูว่าชัดขนาดนั้นแล้ว
ไม่ไอ้ตรงไอ้ตรงกิ้งก่าเนี่ยไอ้ไอ้อะไรตัวอะไรนั่นอ่ะตะขาบอ่ะ
ว่าอย่างเหมือนเลย อ๋อ
เขียนยังไม่เป็นเลย
โอ้กูดไปแล้ว
แปดพยางค์เลยเหรอ อะไรอ่ะ
ฉลาม
กู
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ฉลามแล้วตรงนี้
อ๋อไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะ
โอ้ย
มันคือ แบล็กมาลิน
ปลาปลา
มันชื่อ
ปลาเข็มอ่ะปลาจาระเม็ดอ่ะ
มาจาระเม็ดอะไรเล่า
ใช่ปะใช่แบล็กมาลินปะวะ
หนูก็รู้แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
ไอ้มันคือ
อะไรวะ
ฟิชโช มิดเดิล ฟิงเกิล
อะไรวะซอสฟิต
ตัวอะไร
ไอไอข้างล่างไม่ต้องใส่ได้ป่ะใส่แล้วคนอื่นไม่ยิ่งงงเรื่อยๆเนี่ย แม่งปลาชูนิ้ว
อ่าพิมพ์ไม่ทัน
อ๋อซอสฟีด
ปลาดาบ
ไม่ใช่ปลาที่จริงเขาเรียกว่าปลาปลามันเป็นปลาจาระเม็ดเว้ยภาษาไทยปลาจาระเม็ด
พิมพ์ไม่ทัน
ไม่ใช่
ปลาจาระเม็ดเบี้ยอะไรล่ะ
ปลาดาบเนี่ยแหละเขาเรียกปลาดาบ
อาจาระเม็ด
เอ้าเหรอ
ปลาจาระเม็ด
อ๋อเฮียอะไรเรา ปลาดาบ
หนึ่งสองสาม
ปลาจาระเม็ดนี่
ปลาจาระเม็ดขวย
กูจะใบ้ยังไงดีปลาปลาปลาจาระเม็ด
โอ้ย
กูจะว่าว่าหน้าย้อนเลยว่าปลาปลาปอระเม็ด
เฮ้ย มันเต่ายังไงวะ
อ๋อ
อ๋อภาษาอังกฤษมันคืออะไรวะ
เอาไม่ใช่เฮีย
ภาษาอังกฤษมันคืออะไรอะพยูนภาษาอังกฤษอะไรวะ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พยูน
ไอ้เหี้ย
ไอ้พยูน
เขาเรียกอะไรนะสิงโตทะเลมันอะไรนะ
เธอ อุ๋งอ่ะมันชื่ออะไรวะ อะไรไลออนอะไรวะ
โคตร โคตรเหมือนไม่ใช่ไลออนไม่มีไลออน
เออวอลลัสวอลลัส วอลลัสวอลลัสวอลลัส
เมอร์ลัสเขียนยังไงวะ
คือวอลลัสมันคือวอลลัส
คิดอยู่ว่าเขียนยังไงนะ
วา
อะไรวะ
ลัส
ออกจะน่ารักด้วยนอนโคตรนอนเลยเนี่ย
น้อนน้อนชูนิ้วกลางหน่อยไหมน้อน
อ๋อ
อ๋อ
อะ
โอเค
โอเค มันคือวอลลัสใช่ใช่
วอลัสโอ้น่ารักเกินวาด
ผมบอกเลยว่า ไม่ใช่วอลวอล ดับเบิลยู เอ
เฮ้ยสิงโตทะเลมันอะไรนะ
<laughs> อืมวาดซะน่ารักเลย
เจอ เจออาเข้าไปอ๋อ
ผม ภาพ ทัสทัสเลยอะตัวทัสอะ
เอที่สอง
โหมดนี้สนุกดีว่ะ
ยังคงที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
อาการสูงจัดเลย
ไอเดียววาดไอ้นี่แต่ไอ้กิ้งก่าไม่รู้จักอะโหมดอื่นบ้างดิมาเอาโหมดอื่นบ้าง
อ้าวแล้ว
เอา
มันไม่ใช่กิ้งก่าดิ
ไอ้ตะขาบ
ไอไอตะขาบเนี่ย
ลองลองลองแบบแฟนตาซีบ้างไปแฟนตาซีไป
เดี๋ยวที่ผมว่าอันนี้ก่อนเนี่ยใช่เลย
ไม่เอา
อ่าขอวาดขอวาดเขาขอวาดรูปนึงเขาขอวาดรูปนึง
อ่า
เรื่องของว่างก่อนเหรอ ตัวอะไรอ่ะสตรอเบอรี่ไม่น่าใช่
โดราเอมอน
อ๋อทหารทหาร military
ไม่มอง
ลุงตู่
ตัวอะไรวะ
อันนี้โหมดอะไรเนี่ย
สัตว์
Predator เอเลี่ยน
เออเอเลี่ยนวะ
ไม่ใช่แล้วคาวสไตล์
ไพเรต
ใช่เหรอ
โจรสลัดอะไอ้ดีคอคาริเบียนอะ
หน้าเหมือนคนเลย
ใช่อ่ะ ไม่ใช่มันคืออะไรวะ
มาถูกทางแล้วเบ๊มาถูกทางแล้ว
โจรสลัดอะอะ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
อ๋อ
สเปโร่
สเปโร่สเปโร่
เป โร่ มันเขียนยังไงวะ
โคตรเหมือนนะ
เฮียเอ้ยเขียนยังไงว่าสเปโร่
สเปโรสเปโรสเปโร
ไม่ โลเขียนถูกแล้วสปาโลเนี่ย
สเปโร สเปโร ไม่โล
อย่างเหมือน
โรโร โร ไม่ใช่โลอย่างนั้นพี่โร
ตัว R ตัว R ไม่ใช่ตัว L ตัว
ไปไปไป
อา
R
กดออกกดออกไปแฟนตาซีเฮีย
เหมือนเลยโคตรชัด
สเปโร
แฟนตาซีฟุตลอกโอ้โหจะจะจะได้กันไหมเนี่ย
แฟนตาซีแอนอะไรเนี่ย F
รู้คำไหมเนี่ย
รู้แล้วนี่
search เลยเหรอ
มึงรู้แล้วนี่
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยฟิลรู้แล้วเหรอ โอ้โห
กี่โกงอีกแล้ว
แล้วข้ามมาแล้ว ต้องต้องกดเลือกก่อนตอนแรก
โอ้โห ทำยากๆกันนั้นเลย ขออนุญาต Google แปลว่ะไม่ยากจริง
ไม่รู้จะทำอะไรเลย
ตัวน่าจะทำแบบนี้กับเขาอะเขาชอบทำอย่างนี้เขาชอบ
หรือว่าหรือว่าโหมดอื่นไป
เดี๋ยวนะ
ไม่ทันอ่ะ อ๋อ
โอ้ไม่ใครได้เลยเปลี่ยนโหมดก็ได้ไป
ไปสองคนแล้ว
ไม่ได้ก็เปลี่ยนโหมดไปฟิล
ได้ได้ได้ผมได้อันนึงได้ได้
ยาก ยากจัด
อ่าได้เอามา
เออไม่ต้องเดา
มันได้เอามา
ไม่ขนาดมันวาดธรรมดามันยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
อะไรคือ อะไรคือ witchcraft วะเมื่อกี้ดูไม่รู้เรื่องเลย แม่มดเหรอ
กูบอกเลยเหี้ยกูจะรู้ว่า
ก็เนี่ยแล้วก็ อ่านี่แล้วก็ อ่านี่ นี่
อะไรอ่ะ มันเป็น
เอ้ย
ตี
อะไรวะ
แฟนตาซีฝรั่งเหรอ
ดูหมวกมันดิครับ
เสมอเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ซอมบี้แล้วเป็นอะไรอ่ะ
เออมัน
มันก็เหมือนซอมบี้แหละ
ผีมีเดียมแร
ตัวเขียวๆคืออะไรวะฮักเหรอ โอ้โหตัวเอ็นว่ะ
มันก็คือซอมบี้เลยมันก็คือนั่นแหละ
เอ็น อะไร
แต่เขาเรียก
อ๋อ
วะ
อีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
อ๋อโอเคโอเค นึกออกแล้ว
อ๋อ
เออเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไร ซอมบี้มันชื่อเฉพาะ
โอเค
อ๋อ นั่นแหละ
มันมีให้ให้เอาสามคำเว้ยมีซอมบี้ลีวาทันกับไว
อูยากนะเนี่ยหมดนี้ยากจัดเลย
โหแล้วดูดูผมวาดชิบหาย
อันนี้คือยากจัด
เนี่ยของผมว่าเนี่ยเข้าใจง่ายอยู่เห็นไหมโอ้โห
กูยังแปลไม่ได้อะไรมันชื่อคนไม่รู้จัก
เออ เอส
อ้าวผมอ๋อเน็ตรูท
ริเวทาน
เน็ตรูท
ริเวทาน
ลิวาทันก็คืออสูร
เน็ต
ริเวทานหรือเปล่าริเวทาน
น้ำไง ลิวาทันเนี่ย
เน็ตรูท
อ้าว
มายัง
มาแล้วนี่ โอ้ยเบน้
โอ้ โอ ย
ไปเลือกปะเนี่ย
ใช่พี่เลือกพี่เลือกอยู่
ยอมได้เปล่า
แต่น่าจะได้กันใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ถึงรู้ก็สะกดไม่ได้อยู่ดี อืม
อะไรวะ
หากินกันทางนี้ได้เหรอเป็นไปไม่ได้
เปล่าวะคริสเตียโนโรนัลโด
เอ่อ
คน
มันคือ
มาสั่งกาแฟยกล้อ โอเลี้ยงยกล้อไม่ใช่
บอลแรกบอล
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ดะอะไรวะ
มีตัวอีก็ไม่ช่วยอะไรเลย
เอ่
อืมคน
อ
แม่มดแม่หมอ
คนทำนาย วิทย์เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไร
แม่หมอเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอีย
เอาเก้าอี้อะวาดเก้าอี้
เสียไม่ใช่ ไม่ใช่อะด็อกเตอร์มันไม่ใช่อี
เออนั่นสิ ทำได้ก่อนดีกว่า
อ่าอีกอย่างหนึ่งเอาเอาอย่างนี้ก็ได้อะ
หมอดู โอราเคิล
ใช่ออราเคิลนี่
ครูตรวจข้อสอบให้เกรดเอ
โคโรนาอ
อากะ
เอ
สเตฟัด
เค คิว
แล้วเรียงดิอย่างงี้ไพ่มาอย่างงี้ก็เรียง
เอ่อ
เอเอ็ม
โจ๊กเกอร์แฟมิลี่
อ๋อฟอร์จูน
โอ้โห
ฟอร์จูนเทลเลอร์โหเหี้ย
โคตรยากอ่ะ
ยากมากอ่ะไม่ไม่อันนี้ยากจริง
มันยากยากมาก
มัน
นักทำนายไอ
teller มันไม่ใช่ชื่อเฉพาะไง
อืมมันแบบ มันยากอ่ะ
สายสายถึงขนาดนี้เลยเหี้ยไม่เอาแล้ว
เออโหมดนี้มันยากไปว่ะเปลี่ยนไหม
นี่อันนี้ดิโอ้โหอย่างยากยากได้เลยผมได้แล้วผมได้มาแล้ว
พอละ อันสุดท้ายแล้วพอแล้วกูจะพักแล้วเหมือนกัน
นักพยากรณ์อ่ะไอ้ที่มันยากมากเลยอ่ะ
ทำนายดวงชะตาไม่ใช่พยากรณ์
อืมนั่นแหละพยากรณ์นั่นแหละ
ไม่ใช่ฟอร์จูน ดวงชะตา
ฟอร์จูนคุกกี้ คิดสุดเนี้ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ไม่เอาเลยเหรอ
เฮ้ย
บือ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 อันต้องอันนี้ต้องอันนี้
อ๋อไม่ใช่กอบบิน
โกเลม ไม่ใช่
เราวาดใหญ่
อ๋อ
อะไรวะ
นี่อะไรอ่ะ
ไททัน
เออว่ะไททันเฮียใช่ใช่ไททัน
ใช่
กูจะบอกว่าโกเลมก็ไม่ใช่ใจแอนก็ไม่ใช่
กูกำลังจะวาดกำแพง
ยากโหมดนี้มันยากมากเลยอ่ะ
เออยาก
มันไม่ได้ยากหรอกถ้าเราไม่ไม่รู้จักกันเอง
รู้จักแต่ไม่รู้จะวาดยังไง
ผมขอสคริปต์นะ
เบลอ
อันนี้ก็ได้นะ
อันนี้ก็ได้อะขอ skip แต่อันนี้ก็ได้อะ
คาคาเกโยคาคาเกโย
สามเจ็ดหกเจ็ดแปด
แปดพยางค์
ทำดีกว่า อันนี้
หายไปสิบห้าคะแนนแล้วยังไม่ทันบ้าน
นี่แล้วก็นี่ก็เป็น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นอันนี้เป็นดาวอันนี้เป็นดาว
อะไรพูดก็วาดด้วยดิ
เออพูดอะไรเออ
พูดแล้วก็วาดให้มันตามนิ้วสิ
ดาว
อะไรคือดาว
สองพันห้าคืออะไรอ่ะตู้
ดาว
เทอร์มินเตอร์
ตู้ดู
แล้วก็อันนี้อันนี้เป็น
อ่า
ตู้ในโพไซดอน
อันนี้เป็น monster monster
ไม่ใช่
โอ้โห การ์ดแคปเจอร์ซากุระการ์ดยูกิ
ใช่ก็คิดว่าการ์ดอะไรเกี่ยวกับการ์ดอะ
เฮ้ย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 
การ์ด
ไม่ไม่มันเป็นมันเป็น monster ในการ์ด
monster ในการ์ดด้วย
นี่ตัวนี้ตัวนี้
สองพันห้าตัวเฮียอะไรอะ อ๋อ
เออ
อะไรอ่ะอ๋อนะ
บาฮามุดไม่มีบาฮามุดไม่มีในนี้เออ
บาโฟเมต
บา
ไม่อีก
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็นการ์ดเทพ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่บาโฟเมตเหรอ
เป็นการ์ด เป็นเป็นหนึ่งในเทพเป็นหนึ่งในเทพ
ไอจริงโหมดนี้มันควรเล่นเป็นทีมให้ช่วยกันเดา
บา
มันเป็นเทพพี่มันไม่ใช่แบ็คเมจิก
เป็นเทพซะด้วย
เหี้ยเทพเหี้ยอะไรวะ
ไอตัวโอซิลิสบาโอเบลิส
ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บาซิลิก บาซิลิกเทพ
เวท
คุย
อะไรบาซิลิกไม่เทพ
ไม่ใช่บาซิลิกเทพเฮียอะไรอ่ะ
มั่วยิบหาย
มันเป็นการ์ด เทพมันเป็นเทพตัวหนึ่งเนี่ยบาซิลิกอะหรือเปล่าวะ
ไม่เป็น
ไม่ในในยูกิมันไม่เป็นไง
มึงวาดงูยักษ์